บางอย่างมันแพงกว่านะอ่าเท่าที่เท่าที่ข้าเห็นน่าจะกระเป๋ารองนะท่าน
แล้วทั่วไปมันราคาเท่าไหร่
โอ้เราเจอแม่นางนี่อีกแล้วล่ะท่านโอ้โห
ท่านหมายถึงคนนี้เหรอที่เรียกข้า
ใช่แล้วท่านคนนี้แหละ
เอาอีกแล้วหรือ เอาละ เดี๋ยวท่านไปรอ
เจ้าพูดกับข้าเพื่อนข้าดีๆหน่อย
เดี๋ยวท่านโอ้
ทำไมต้องใช้กำลังอ่ะ
เดี๋ยวท่าน
โอ้นี่ท่านต่อยผู้หญิงแล้วเนี่ย
โอ้ท่านอย่ายุ่งดีกว่า
ข้าโดนรังแกตลอดเลย
โอ้สายข้า
เข้าใจไหม
สาย
หืม
มา
เจ้าอย่ายุ่งดีกว่า เจ้ายืนรอเพื่อเคลียร์ธุระของเจ้า ส่วนข้าจะเคลียร์กับธุระของข้า แม่นางจะไปไหน มานี่สิ
เอาว่าเจ้าไปหลบในร่มดีกว่า เดี๋ยวเจ้าเป็นลม
เอาละเดี๋ยวข้าจัดการเอง เจ้าจะหยุดไหม หืม ข้านับสาม สอง
นั่นมีอะไรอีก
เจ้าเป็นอะไรหรือ
ข้าไม่ได้เป็นอะไร
เจ้าไม่พอใจหรือ
ท่านจะรังแกข้าอีกแล้ว
เจ้าไม่พอใจใช่ไหม หืมแม่นาง
ข้าไม่ได้ไม่พอใจ
แต่ข้าไม่จำเป็นต้องนั่งหรอกเนาะ เพราะเจ้าตัวไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ท่านว่าข้าเตี้ยเหรอ
เอาละ ข้ามีอะไรให้เจ้าทำ
เช่น
เจ้าสนใจไหม
ท่านจะใช้แรงงานข้าทำไม
ข้าไม่ได้ใช้แรงงานเจ้า
แล้วข้าได้อะไรแลกเปลี่ยน
จะเอาเป็นอะไรดีล่ะ อันนี้ อันนี้ หรืออันนี้
บังคับชัดๆเลย
เจ้าเป็นอะไรหรือ
ท่านข้าขอคุยกับท่านหน่อย
ว่าไงหรือท่าน
ท่านมานี่หน่อย
เอาล่ะแม่นางรอตรงนี้ ข้าฝากดูแม่นางนี่หน่อยนะสหาย
ห้ามขยับ ห้ามขยับ
ข้ายังไม่ได้
ไหนหรือ
ข้า mark ไว้ให้เจ้า
ใครอยู่ตรงนี้
ห้ามเลย
มีอะไรหรือท่าน
เอ่อว่าท่านชื่อฟามิงโก้หรือเปล่า
โอ้ใช่แล้วล่ะมีอะไรหรือ
เจ้า ท่านรู้จักราเชนไหม
ราเชนหรือ
ใช่
มีอะไร
ราเชน ฝากท่านมาบอกสารน่ะ
อืมว่าไงหรือ
ผู้ประกาศ ผู้ควบคุม เบื้องบนฝากมาบอกมามาว่า
ว่ายังไงหรือท่าน
นี้ ผมขอโอซีนะพี่
โอ้
อืมแอดมินฝากมาบอกว่า การใช้เชือกการยิงโดยที่ไม่พูดคุยก่อน หรือม้าลาเกวียน เช่นการยิงลาเมื่อสักครู่ การที่ลาชนมันเป็นเรื่องของระบบที่ไม่สามารถควบคุมได้ ควรไปคุยเจรจาก่อนจะยิง
โว้วอันนั้นเป็นการทักทายนะท่าน บางทีข้าก็ยิงไม่โดน ส่วนใหญ่จะยิงไม่โดนนะท่าน ข้าขออภัยด้วยถ้าข้าทำผิดอะไรลงไป
เขาฝากมาไว้อย่างนี้
ได้เลยข้าฝาก
เพื่อ มันจะได้เล่นกันสนุกสนุก
เจ้าไปขอโทษเขาด้วยท่าน ข้าจะพยายามปรับปรุงนะ ขออภัยด้วยล่ะ
แล้ว โอเคทำมาแค่นี้แหละ
ขอบใจท่านมาก
อย่าถือโกรธได้ไหม
เขาฝากมาบอกเฉยๆน่ะ
โอ้
ข้าขอบใจข้าขอบใจที่หวังดี
ขอบใจท่านมากล่ะ
ราเชนฝากมาบอก
ได้เลยสหาย ขอบใจจริงๆ
ขอบใจข้าข้าขอบใจท่าน
แล้วราเชนฝากมาบอกว่าเขาเดินทางไปเมืองอื่นแล้วน่ะ
ข้าจะพยายาม ปรับตัว โอ้ นั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของวันนี้เลยล่ะท่าน
ท่านราเชนนี่คือคนไหนนะ
ท่านที่เป็นชนเผ่าไง
ที่เราไปยิงมาเมื่อกี้เหรอ
ที่ก่อนที่เราจะออกนะท่าน ที่เขามาบอกลาเราไว้
เชิญเผ่าเหรอว้าว
เขาเป็นเพื่อนข้าสมัยเด็ก
คนนั้นล่ะ โอ้ ข้าเกือบได้กลับไปคุยกับไอ้เตี้ยนั่นแล้วล่ะท่าน
ใช่
ข้าเกือบไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารับผิดพลาดกันได้
คนเราเกิดมาเพื่อผิดพลาดล่ะ
ใช่ผิดพลาดแล้วก็ให้แก้ถูกไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะเอาละ
มีใครรู้ทุกอย่างหรอก
ได้เลย
เจ้าไม่ควรมาคุยกับพวกข้า เพราะว่าข้าเห็นหน้าเจ้าแล้ว เจ้าพลาดแล้วล่ะสหาย หนีไปซะ
โอ้
ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทน
ได้
เฮ้ยขอโทษแอดมินด้วยนะครับ แอดมินถ้าดูอยู่ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ทราบว่ามันจะอะไรขนาดนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษที่ทำให้เสียบรรยากาศนะครับ
อ๋อท่าน
ท่านข้าว่าข้าขอจะขอลาตัวไปพักผ่อนก่อนได้หรือเปล่า
ได้เลยสหาย
ไว้เจอกันวันใหม่เลยนะ
เอาละ ไว้เจอกัน
อ่าไปเจอกันสหาย
ไว้เจอกันสหาย
เจอกันสหาย
ลาก่อนเดี๋ยวข้าไป
เป็น
เจ้าออกจากตรงนี้หน่อยข้าคุยกันอยู่
โรงนอน เดี๋ยวข้าไปโรงนอนของข้าวัน
ข้า เฉง
ได้เลยสหาย
นี้ข้าล่าสัตว์ข้าเหนื่อยมาทั้งวันละ
เจอกันสหาย
เจอกัน
ไว้เจอกัน
สวัสดีท่าน
ไว้พบกัน
ทำไมท่านขยับไม่ได้
ได้เลย
ไปพบกัน
เอาละโว้ว
เอาละมันเหลือถังไว้ให้เรา
ยังทิ้งถังไว้ให้เราล่ะ โอ้
สวัสดีท่าน
ช่วยเอ่อ ช่วยปรับ
ว่าไงนะท่าน
ที่ยืนของเจ้าได้ไหมพ่อหนุ่ม
ว่าไงว่าไงท่าน
ข้าว่าเจ้าไม่เหมาะที่จะยืนตรงนี้
ทำไมอะท่าน
เพราะว่าข้าเห็นหน้าเจ้าแล้วไงล่ะ
เห็นหน้าข้ายังไงนะท่าน
เจ้าจะออกไปไหม ข้าถามครั้งที่สอง
เจ้าจะทำอะไรข้าหรือ
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เจ้าจะออกไปไหม โว้ว
โอ้โห
นี่เจ้าควักมีดใส่ข้าหรือ
ไม่ ข้าแค่สงสัยมันที่เชยข้าจะไปล่าสัตว์นะท่านอะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี้ ถ้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา เจ้าก็ไม่ควรจะมาเข้าใจไหม
ทำไมอะท่าน
ก็เพราะว่าข้าปกครองกันอยู่นี่สิ
อ่า พอดีข้าเอาผ่านมาท่าน
ถ้าเจ้าอยากอยู่พักอาศัยที่นี่เจ้าควรจะไปเริ่มต้นด้วยการ หาม้ามาขาย จนกว่าท่านจะมีอะไรเป็นของตัวเองเข้าใจไหม
มีอะไรเป็นของตัวเองนี่หมายถึงยังไงเหรอท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านยังไม่มีตอนนี้
อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรท่าน
ความรู้ความสามารถ
อ๋อ ดีข้าเป็นมือปืนอ่ะข้าพอมีความรู้ปืนนิดหน่อยนะท่าน
อืม เอาละ หมดหน้าที่ของเจ้าแล้วล่ะ เชิญดีกว่า เจ้าจะยืนตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้เวลานี้เข้าใจไหม
นะครับท่าน
นั่นแหละที่เจ้าควรจะยืน เอาละแม่นาง
ว่าไง
เจ้าถืออะไร
ข้าถืออะไร
ในมือเจ้าถืออะไรอยู่
ก็ไม่ได้ถืออะไร
และเจ้ากำลังจะไปไหน
ก็จะไปขายของ
ขายอะไรหรือ
ขายของทั่วไป
หืม นี่เจ้ามองหน้าข้าอีกแล้วหรือ
มันเป็นมารยาททางสังคม เวลาคุยกับใครก็ต้องมองหน้าหรือเปล่า
เจ้า เจ้ามีสังคมด้วยหรือ
ใช่เขาเรียกว่า eye contact
หืม หืม อะไรนะ
ไม่มองก็ได้
อะไรแท็กแท็กนะ
eye contact
เจ้าจะแท็กใครหรือ เจ้าเปรียบข้าเป็นแท็กหรือ หรือยังไง
ท่านไม่เข้าใจที่ข้าพูด
ถ้าข้าเข้าใจข้าจะถามเจ้าหรือ แม่นาง หืม
ใช่ท่านไม่เข้าใจ มันคือการสบตากัน
โว้ เจ้าเห็นดวงตาข้าหรือ
ไม่เห็นหรอก
อืม เพราะฉะนั้นเจ้าจะใช้คำนี้กับข้าได้ไหม
ก็พยายามจะมองผ่านไอ้รูสองรูนี้ไง
แล้วเจ้าเห็นมันไหม
ไม่เห็น
เอาล่ะสหาย ข้าว่า อาจจะต้องให้เขาเนี่ย จุมพิษ ที่ฝ่ามือของข้าดีไหม สหายว่าไง
ข้าเห็นด้วย
ท่านคิดอะไรอยู่
เจ้าไม่มีทางเลือก เจ้าไม่มีสิทธิ์เรียกข้าว่า
เดี๋ยวข้าจะถอดถุงมือก่อนนะ
เชื่อข้าสิเจ้าไม่มีทางเลือกแม่ยาหยี เจ้าหันหน้าไปหาเพื่อนข้า ปัดนาว น่าโดนใจ
เอาละ นั่งลงนะ
ทำยังไง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลงเนี่ยข้านั่งแล้วเนี่ยนั่งเสมอท่านแล้วเนี่ย
นั่งลง
อ่านั่งลงก้มต่ำ
ท่านทำให้ข้าดูก่อนสิ
เอาละถอดหน้ากากสิ
ท่านทำให้ข้าดูก่อน
ถอดหน้ากากสิ
ข้าไล่เอง
โว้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 นั่นไม่ใช่เรื่องของเจ้านะพ่อหนุ่ม
ข้าทำไม่เป็น
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องก็จริงแต่ แม่หญิงเขาเป็นอ๋อ กุลสตรีอ่ะท่านไม่เป็นสุภาพสุสุภาพบุรุษซะเลย
เฮ้สหายดูนี่สิ สหายข้าจัสติน สหายดูนี่สิดูสิดูสิดูสิไอ้หนุ่มนี่มันทำอะไรนะท่าน
ระวัง
เจ้าออกไปดีกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
แต่ นี่เป็นกุลสตรีนะท่านพวกท่านจะทำอะไรพวกท่านก็อ๋อ
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าไม่เกี่ยว
เจ้าจะไปไหม
พวกข้ามีกันสี่กระบอกเจ้ากระบอกเดียว
หืม
เจ้าไปเถอะ
เจ้าไปเถอะนะ
ข้าว่า
เอาล่ะมีใครตรงนี้จะยุ่งอีกไหม
ข้าว่าพวกเจ้าออกดีกว่า อ๋อก็ออกดีกว่าเชื่อข้าเถอะข้าไม่ได้อยากจะทำร้ายใครแล้ว ท่านด้วยอ๋อแล้วไป
เอาล่ะ ท่านคุยกับใครหรือ
เอาล่ะลุงลุงจะยืนฟังผมไม่ว่าอ่าโอเคลุงไม่ฟังลุงตามผมมานะ
เอาล่ะ
อ่าลุงเดินตรงไปเลยออกไปเลยลุงก็เชื่อฟัง
ท่านเลิกรังแกข้าได้ไหม
ตราบใดที่ท่านยังอยู่ที่นี่ท่านก็ต้องเจอข้าอยู่แล้ว ถูกต้องไหม
ท่านก็ต้องเจอผู้คนอีกมากมาย
ถอดหน้ากากซะ
ท่านเลิกรังแกข้าได้หรือเปล่า
ถอดหน้ากากซะแม่นาง
เพื่อนข้าไม่ได้รังแก
นี่เขาเรียกว่าการรังแก
ไม่ได้รังแกสำหรับพวกข้า
รังแก
ไม่นับ
เอาล่ะ
รังแกมันคือแบบนี้
โอ้
โอ้
รังแกน่ะมันคือแบบนี้ แต่นี้มันไม่ใช่รังแกที่เพื่อนข้าทำอยู่นะ
เอาล่ะถอดหน้ากากออกซะแม่นาง ถอดเดี๋ยวนี้
อย่าร้องอย่ากรีดร้องข้าขอร้องละ
ถอดซะ จะถอดไหม สามโอ้โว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 ้
มันยิงเราหรือไง
ใช่แล้วล่ะมันยิงเรา เอาล่ะไป
เอาละมันพลาดแล้วแหละ ดูมันวิ่งสิ
โอ้
ดูมันวิ่งสิไอเวนนั่นน่ะ
ฉันชอบจริงๆล่ะพระเอกมาจนได้ล่ะท่าน
มันยิงเสร็จแล้วมันวิ่งหนีข้าเหลือจะเชื่อจริง
โอ้แมนสุดๆเลยล่ะสหาย เอาละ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 
ข้าละภูมิใจละจริงๆเลย
ท่านเรียกม้าไหมเดี๋ยวข้าวิ่งตามมันไประหว่างทาง
ข้าต้อง
ไม่ต้องแล้วล่ะท่านไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ เอาละ นี่แหละ จุดจบของ พวกที่ขี่ม้าขาวเข้าใจไหม
เจ้าเมื่อกี้เจ้าเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยนะยิงเสร็จวิ่งหนีน่ะ
ฮ่า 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 ข้าต้องใช้แรงกับมัน เหนื่อยชะมัด เอาละข้าเตือนท่านแล้วนะท่านเป็นคนยิง ท่านก็ต้องรับรู้ชะตากรรมที่จะตามมา และท่านอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุขเข้าใจไหม หืม
ขอให้เจ้าหลับฝันดี
อาเมนท่าน
ไปกันดีกว่าสหาย
ไปกันเถอะ
ไอ้หญิงนั่นวิ่งไวมากนะ
วิ่งอีกแล้วหรือ
ไปแล้วข้าหันไปดูนะไม่อยู่ที่เดิมแล้วน่ะ
โอ้ นี่เป็นรอบที่สองแล้วอย่างนั้นหรือท่าน
ข้าให้รอบที่สี่แล้วตั้งแต่เราปะทะกับเขา ข้าให้เขาเลยนะ ค่อนข้างที่จะมี speed ต้นที่น่าเหลือเชื่อ
อืมเธอวิ่งไวเป็นบ้าเลยล่ะ
ข้าน่าจะให้ทีหนึ่งเลยแหละตั้งแต่ที่ข้าเจอมาเรื่องการวิ่งเนี่ย
เสียดายที่เขาไม่ได้จูบ อุ้มมือของข้าไม่งั้นเขาได้รับรส กินที่พวกก่อนหน้าจูบ
หรือว่าไอ้หนุ่มนั่นชอบไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้
โอ้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ เขาพูดอะไร eye contact ข้าไม่เข้าใจ เจ้าพอรู้จักไหม
Eye contact ข้าก็ไม่แน่ใจเลยฮะเรื่องนี้
อืม พระเอกจะต้องมาตลอดเลยข้าระเบื่อชะมัด
มีให้เห็น ทุกอย่างตอนที่เรามีปัญหาพระเอกมักจะโผล่มา
ใช่แล้วล่ะ
แล้วพระเอกมักจะนอนตลอด
อืม ว่าแต่ข้าสงสัยว่า speed ต้นมันแปลว่าอะไรหรือท่าน
speed ต้นมันเป็นทับศัพท์ของกีฬานะ
<laughs> โอ
ม้านะมี
้
speed ต้นเจ้าเคยแข่งม้าไหม
อืม
ม้าบางตัว
ข้าเคยพาม้าไปออกกำลังกายอยู่
อืมเจ้ายังไม่เคยแข่ง ม้าสินะ
ใช่แล้วล่ะท่าน
ม้าบางตัวก็มีความอืด
แล้วท่านได้ปั๊มยาไหมวันนี้
ถูกไหมล่ะ นี่ข้าปั๊มไปสองรอบ ข้าก็งงตัวเองเหมือนกัน
อืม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 
ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ของข้ามันพูดอะไรออกไป
<laughs>
เอาทำไมวันนี้เจ้ายังไม่เข้าโรงเตี๊ยมอีกน่ะ
ก็ข้าเพิ่งไปกับท่านมานี่
วันนี้ ไม่ข้าหมายถึงว่า
ข้าเพิ่งกลับมาและข้าเจอแม่นางพอดี
อืมเจ้าว่าแม่นางจะอยู่ไหม
ข้าว่าอืมแถวนี้แหละท่าน เดี๋ยวก็คงโผล่มาให้เห็น เอาล่ะธุระของเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมงั้นเราเลื่อนนัดไปเป็นพรุ่งนี้นะ
เขาบอกข้าว่าเขารอเราอยู่แล้วเขาง่วงมากว้าว
โอ้
คนเยอะจัง
โอ้แม่นางอลิสหรือเปล่านะเมื่อกี้ ไม่ใช่ละ
ว้าวสหายเรานี่
สหายเรา
สหายเรามา
เฮ้ย
อะไรตอนนี้เนี่ย เจ้าข้าว่าเจ้าคุยกับสองคนนี้ก่อนดีกว่า
ได้เลย
หรือเห็นยัง
ตรงไหนตรงไหน
อาจูจู
ในในในบอกอ่ะ
เอาบักลีหนีห่าวหนาวแห่บักลี
ทำอะไรอาจูจู
ว่ามา มาหาเพื่อน
ระวังมัดอีกระวังมัดอีก
อาจูจูรู้จักคนนี้หรือเปล่า
โอ้ย
เวียงเวียงมันขายแพงอ่ะรู้ว่าถังเราหรือ
อาจู
สองหมื่นสาม
เป็นใครอ่ะ
จูรู้จักคนนี้หรือเปล่า
อ่ะนะ
ไม่รู้อ่ะตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ
ผมเนี่ยเนี่ย
บักลีหรือชื่ออะไรเนี่ยห่าว
ข้าชื่อบัง
ฮะ
บังน่ะ
บังเหรอ
ใช
อาจูจูไม่รู้จัก่ใช่ไหม
บังไหนอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะบังเหรอวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวข้ามีธุระเขาเล็กน้อยน่ะ
ได้อ๋อมีเรื่องกันเหรอ
ไม่ได้มีเรื่อง
ถ้ามีเรื่องกันที่นี่เขา เขาวักเขาวักกังแบกลูกผู้ชายอะหางหลังยิงกังเลยนะเว้ย
ใช่แล้ววัด
โว้ระวังหน่อยสหาย
โอ้โห
ตายว่าไง
วะวะใครใครชนะวะเดิมพังได้ด้วยนะเว้ยวะเดิมพังด้วยนะเอาไหม
เออ วักวักวักกันตรงทางรถไฟอ่ะ
ใช่เมื่อกี้มีกล่องนั่นเนี้ยมีกล่องมี
ไฟเท่านั้นไม่เอามือปืนพิเศษ
ใช่กล่องนั่นเนี้ยมีแล้วคู่นึงอ่ะว่าว่าให้ระวังผู้ชนะด้วยพังเหลืองอ่ะ
ฉันเล่า หนึ่งพังเหลียงเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใครชนะเอาไหม
อืม
แต่ว่าเดิมพังทีละหนึ่งหมื่นเหรียญอะสิ
โอ้โหหนึ่งเมืองเลี้ยงไม่ได้
เฮ้ย หนึ่งหมื่นเหลืองว่าเรื่องไหนค่าพานงพานางค่านงค่านางอีกอ่ะ
เออมันสูงไป
ใช่ค่าทีงงทีงางด้วย
อืม
ค่าว่าต้องเดินเรื่องกับเชอริฟด้วย
พวกข้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอ่ะ
เอาไม่มีปัญหาโอเค
อ๋อ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
ใช่แล้วไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคคุยกันลีๆแล้วกัน
ข้าจะคุยกันเรื่องธุรกิจเฉยๆน่ะ
อะไรไล่ไล่โชคดีโชคดี
เจอกันอาจูจู
เจอกัน
เจอกัน อะไรท่านสหายอาจูจูใช่ไหม